เอาเกลือโฮยๆ ใส่
เฮ็ดแน่นๆ จักหน่อย เฮ็ดให้มัน ตีให้มันแน่นๆ จักหน่อย เบิ่งแม่เสี่ยวกับลูกสาวคนค่าดองล้านแปด เพิ่นเฮ็ดอันข้าวจี่ให้กิน
What's that? Coconut and egg?
Salted and egg.
Salt.
Yeah, salt.
Why don't you use coconut?
โฮยๆ นั่นลูก
Coconut make it taste sweet.
No, it's not like that. We not cook that way. เบิ่งหลานสาวกำลังอันย่างอันนี้ อย่าเค็มนะเด้อลูก พอดีพอดี ถ้าเค็มหลายมันก็สิบ่แซ่บ เบิ่งธรรมชาติบ้านเฮา โอ้ย มีความสุขเด้ มื้อใดสิรวยวะ สิได้มาอยู่บ้านเนาะ สมชาย When we gonna rich, we gonna come to stay like this. In the morning, สมชาย need to go and put water in salad. Yeah. About I go pick salad up and 9 o'clock you go put salad in the ซาเล้ง and go ผักครับ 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 ไข่ครับ ไข่ครับ
ไข่ครับ ไข่ครับ
ผักครับ ผักครับ
ถั่วครับ ถั่วครับ Speak. ถั่วครับ ถั่วครับ
ถั่วครับ ถั่วครับ
นี่ถั่ว
ถั่ว
แตงครับ แตงครับ
แตงครับ แตงครับ
ปลาครับ ปลาครับ
ปลาครับ ปลาครับ
10 บาท 20 บาทครับ Say.
ฮะ
10 บาทครับ
10 บาทครับ
20 บาทครับ
20 บาทครับ
<laughs> ปลูกเองทำเองครับ ปลูกเองทำเองครับ ปลูกเอง
ปลูกเอง
ทำเอง
ทำเอง
ครับ
ครับ ปลูก
เร็วๆ
เร็ว
<laughs> จะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
มีเสน่ห์เด้อล่ะเนาะ
มีละเว้ยเนาะ ผมขาย ผมขาย
ผมขาย
ถูกๆ
ถูก
ครับผม
ครับผม
งามบ่ มันจะออกมางาม
เนื้องาม
นี่ เป็นงาม
อ้าว ใส่เกลือ
เอาเกลือโฮยลูก อย่าใส่เค็ม เอาเกลือโฮยโฮย
โฮยโฮย
โฮยโฮย โรยโรย
โรยโรย
โอ้ <laughs> มันหลายโพด เอา turn over พริก
บ่ มันบ่ทันได้อันนี้ นี่ตัวนี้มันแน่นออก เป็นใส่ไข่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจักหน่อยกัน
What you think about farm, babe?
It's looking good now, isn't it? Videoed it all. Looks
Amazing, isn't it?
You can live here free of charge.
Yeah, innit? You don't need to spend any money when you live here, innit?
Hard work though, isn't it? Hard life.
Hard life is good. Half left of our life, we gonna live it no more, and we can plant everything.